ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้อีกวันหนึ่ง
Thank to the Lord this morning.
ซึ่งเป็นวันสะบาโต
We call the Sabbath day,
ที่เต็มไปด้วยพระคุณและความรักของ
full of grace and His love
พระเยซู
from Jesus Christ.
เราเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่
We believe Jesus is God, the living God.
พระเจ้า ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
God, He never changed.
พระเจ้าอยู่กับเราเสมอ
He stay with us all the time.
อย่างที่ อาจารย์เอกได้พูดไว้ว่า
And from
ให้เราจงสนิทกับพระองค์
we want to have a relationship with God.
และเข้าหาพระองค์ พี่น้องคะในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแชร์
Brother and sister, this morning want to share the word of God.
ที่พระคำของพระเจ้า มันเป็นที่เราอาจจะเคยอ่านกันมากมาย
And from His You have uh, known this scripture very well.
ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้า ข้อหกถึงเอ้ยข้อสี่ถึงข้อเจ็ด
John, John chapter fifteen verse.
พี่น้องพี่น้องรู้ไหมคะว่าพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อสามถึงข้อเจ็ดเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์
This scripture is so amazing when you read this scripture.
และเป็นกุญแจสำคัญสำหรับชีวิตคริสเตียน
This is we call the, the master key for the Christianity.
และเป็นกุญแจสำคัญสำหรับผู้รับใช้
It's really called the master key for the servant when you serve God.
เราเคยคิดไหมว่าเรารับใช้
Do you see when you serve God?
ว่าพระเจ้าให้เรามารับใช้เพื่ออะไร
Why call, what God, God call you for serve Him?
เราเคยคุยกับพระองค์ไหม
Do you need to talk, pray to the Lord?
ข้าพเจ้าเคยคุยกับพระองค์
I always and talk to the Lord.
บางครั้งข้าพเจ้าท้อไม่อยากจะเดินต่อในงานรับใช้
Sometimes I feel disencouraged. I don't want to walk with God anymore.
ข้าพเจ้าไม่เอาแล้วพระบิดา
I talk to the Father, Father,
ข้าพเจ้าอยากจะ หยุด
I, I cannot, I want to stop now.
แต่พระองค์ได้ตอบกับข้าพเจ้า
And then
ว่าพระเจ้ารู้คีย์ของเรารู้กุญแจและเคล็ดลับ
God answered me.
ในการรับใช้ของเรา
I know you, I know you, I know the master key. You serve me.
พระเจ้าให้เราไปรับใช้
God wants you to serve Him.
พี่ น้องคะ
Brother and sister,
เพื่ออะไร
why you serve God?
เพื่อให้เราไปเกิดผล
Because God wants you to fulfill.
ข้าพเจ้าอ่านพระธรรมบทยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ถึงข้อเจ็ด
When I read this scripture, John chapter fifteen,
เป็นกุญแจสำคัญ
this is an
ที่ผู้รับ ใช้จะต้องพึงและรู้ว่าพระองค์สัญญาให้เราไป
important the key, master key. And no God promised us.
พระองค์สร้างพวกเรา
God creates us.
สร้างผู้รับใช้ทุกคน
God creates all servants.
เพื่อให้ไปเกิดผล
Go to the fruitful.
ไม่ได้ให้ไปไม่เกิดผล
God never used you as fruitful.
เดี๋ยวเช้าวันนี้เรามาอ่านในพระธรรมยอห์นบทที่สิบ
This morning we will read the scripture,
ห้า ข้อสี่ถึงข้อเจ็ด ข้าพเจ้าจะอ่านให้พี่น้องฟัง
John, John chapter fifteen, verse four to seven.
พระองค์พูดกับสาวก กับพระองค์ไว้ว่า
And
จงเข้าสนิทอยู่ในเรา และเราจะเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากเจ้าจะเข้าสนิทอยู่ในเรา นั้นเราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเรา และเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดไม่ได้เข้าสนิทอยู่ในเรา ผู้นั้นก็ถูกตัดทิ้งเสีย เหมือนแขนง แล้วก็เหี่ยวแห้งไป และถูกเก็บไปเผาไฟ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเรา และถ้อยคำพระสัญญาของเราฝังอยู่ในท่าน ท่านจะขอสิ่งใด ซึ่งท่านปรารถนา ท่านจะได้สิ่งนั้น ฮาเลลูยา เอเมน
John chapter fifteen, verse four to seven. Abide in me, and I with you, and the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in me. The vine no more can you except you abide in me. I am the vine, and you the branches. He that abide in me, that I in him, the same bring forth much fruit. For without me you cannot do nothing. Verse eight, if a man abide not in me, he is cast forth as a branch, and is withered, and man gather them and cast them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my word abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. Amen.
เอเมน เห็นไหมคะพี่น้อง
You see,
คือกุญแจสำคัญที่
brother and sister,
พระเยซู
this is the master key.
ได้บอกกับสาวกยอห์นไว้
And Jesus taught to the disciples,
ถ้าเราเข้าสนิทในพระเจ้า
if you are abide in God
และแสวงหาพระเจ้า
and seek God,
พระเจ้าจะให้เราไปเกิดผล
and God give you to the fruitful.
ไม่ใช่แค่เกิดผล เกิดผลมากมาก
Not only God, you fulfill multiply.
นี่คือกุญแจหลัก
This is we call the master key.
ที่ผู้รับ ใช้จะต้องเข้าใจ
And you be servant God, you understand it.
และคริสเตียนทุกคนจะต้องเรียนรู้
And everybody understand and learn about it.
ว่าเราจะต้องเข้าสนิทกับพระองค์
You want to abide into the Lord.
ทุกอย่างวันเวลาและในสถานการณ์แบบนี้
Everything at the situation.
ทุกคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่ทุกข์ยาก
You everything in trouble in your life.
ทุกคนจะเจอสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยการปัญหามากมาย ในโลกใบนี้
You see the problem in the law around the world.
ให้เราจำไว้ว่าพี่น้อง
You want to remember this.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้าง
God created everything.
พระเจ้าสร้างพวกเรามา
God creates us.
เพื่อให้ไปเกิดผล
Give you the fruitful.
ไม่ได้สร้างมาให้เรายอมแพ้
God not create you for us to
ไม่ได้ สร้างมาให้เราไป ต่อสู้กับสิ่ง ต่างๆพระองค์บอกว่า
And, and fight anything. And God said,
กุญแจ สำคัญของเรา
it's, I have the master key.
เมื่อเรา เจอปัญหา
If you have problem,
เราจะไม่จมกับปัญหา
you never in the problem.
เราจะลุกขึ้น มา
You will be stand up from the problem
และ ติดสนิทกับพระเจ้า
and relationship in
แสว งหาน้ำพระทัย
and seek in His will.
แสว งหาคำตอบ
Seek in His word
และเข้าไป
and enter.
และเราจะเกิดผลมากมาย
You will be fruitful in your life,
พระสัญญาของพระเจ้า
and God promised you.
เป็นกุญแจหลักในชีวิตของพี่ น้องคริสเตียน
This is the master key in for
ไม่ใช่ว่าเราเจอปัญหา
Christianity.
และเรา ก้มหัวให้กับปัญหามัน
Sometimes you have problem and you bow your problem.
เราก็จะแพ้ในสิ่งนั้น
You never win in that your problem.
แต่พระเจ้าสัญญากับเราว่า
When God promised you,
เข้ามา
come,
แสวงหาเรา
seek to me
อยู่ในความทรงสถิตของ เรา
in my presence.
และเราจะให้เจ้าไปเกิดผล
I will give you the fruitful.
เพราะว่าพระเจ้าสร้างเรามา
Because God created us
ก็ เพื่อให้เราไปเกิดผล
for we, we are fruitful.
ไม่ได้สร้างเรามา
God not create us,
เพื่อให้ เรายอมแพ้กับ ปัญหา
and you will not win anything.
พี่น้องคะ
Brother and sister,
ในเช้าวันนี้
this morning,
ข้าพเจ้าอยากจะ ท้าทาย
I want to challenge everyone.
คริสเตียนและผู้รับใช้ทั่วไป
Christian is servant of God.
ว่าให้เราเข้ามา
They come to me
ที่เราจะแสวงหา
and seek to the Lord
ที่เราจะติดสนิทกับ พระเจ้า
and have relationship with God.
เมื่อเราเจอปัญหา
When you have problem,
เมื่อเราเจอความทุกข์ ยาก
you have problem in your life,
เมื่ออุปสรรคมากมายมันเข้ามา
and obstacle in your life, anything.
เข้าไปติดสนิทกับพระองค์
You need to come to the Lord.
เข้าไปหาพระองค์
Come to the Lord
แล้วขอบคุณ พระองค์
and thank to the Lord.
ที่พระองค์สร้างพวกเราขึ้นมา
And thank you, Lord, for God created us.
ก็เพื่อให้เราไปเกิดผล
Because God wants you to fruitful.
และเมื่อพระองค์สร้างเรา
When God created you
ที่จะไปไปแตะพี่น้องคนอื่น
and touch to another people,
แต่ถ้าเราไม่เกิดผล
if you are not fruitful
และเรายอมที่จะก้มให้กับปัญหา
and you do feel the problem,
พี่น้องคนที่เราแตะนั้น
you know, if you touch
เขาก็จะล้มลงเหมือนกับเรา
somebody, you fall down the same time.
พี่ น้องคะเหมือนกับ ที่โม
Brother and sister,
เสสพระเจ้าท้าทายโมเสส
like as Moses, God challenged Moses
ว่าให้ยกไม้เท้าเขาขึ้น
and raised up to the Lord.
ทุกคนอยากจะมองโมเสสเมื่ออิสราเอลมองโมเสสนั้น
Everyone, all Israel look at
โอ้ยมันทำไมแค่ยกไม้เท้าขึ้น
Moses. Why Moses he raised up to the Lord?
แต่ การอัศจรรย์ที่โมเสสรู้
God showed to the Moses,
ว่าพระเจ้ากำลังทำการอัศจรรย์
and God will make the miracle for
ถ้าเราเชื่อฟังและเราแสวงหา พระเจ้า
if you believe and seek
และเราติดสนิทกับพระเจ้า
God, have relationship with God,
พี่น้องคะ
brother and sister,
โม เสสเชื่อฟัง แค่บอกว่ายก
and Moses and obey to God,
ไม้เท้าขึ้น
he
และนำชนชาติ อิสราเอล
he look for the Lord.
ออก จากดินแดนอียิปต์
Bring Israel from Egypt.
การ อัศจรรย์เกิดขึ้น
They saw a big miracle.
เมื่อโมเสสยกไม้เท้า
When Moses
ฮาเลลูยา
had the Lord,
แผ่นดินน้ำทะเลแดง ก็แหวกออก
you see the, the Red Sea.
เห็นไหม ถ้าเราเชื่อ
You see the Red Sea. If you believe it,
และเราทำในสิ่งที่พระเจ้าบอก
and you obey to His voice,
เรา ทำสิ่งที่ดีที่สุด
you must do the best thing.
ทำในหน้าที่ของเราให้ดี ที่สุด
You do the best thing you have the duty.
และส่วนที่เหลือ
And then
พระเจ้าจะเป็นคนทำเหมือนกับโมเสส
God will do by Himself as Moses.
โมเสสไม่รู้ว่าข้างหน้าเมื่อยกไม้เท้าขึ้น
And Moses never do in the future,
และทะเลก็แหวกออก
only he only obey to the Lord.
แม้กระทั่งรองเท้า พระเจ้าก็ไม่ให้เปื้อนโคลน
Even our feet never wet,
และ เดินออกไม่ได้
and they can't walk
นี่คือ miracle
through the Red Sea.
นี่คือการอัศจรรย์
This is we call the miracle.
นี่คือการที่เชื่อฟัง
When we obey the Lord,
กุญแจของพี่น้องคริสเตียนแค่ติดสนิท
only you must really keep
และหาพระองค์ถ้อยคำของพระองค์
His word
แล้วเชื่อฟัง
and obey.
การอัศจรรย์จะเกิดขึ้น
You will see a miracle in your life
เพราะ ว่าพระสัญญาของพระองค์
because God promised us.
สัญญาไว้แล้วตั้งแต่วัน
God promised us
นี้ วันนี้และสืบ
and yesterday, today, and forever.
ตลอดไปเป็นนิจ ว่าเราจะอยู่กับเจ้า
I will with you.
อย่ากลัวเลย
Don't fear.
ปัญหามีเอาไว้แก้
Okay, you have problem, you solve,
แต่พระเจ้ามีเอาไว้ให้เป็นการอัศจรรย์
but God have miracle for you.
พี่น้องอะ เหมือนพี่น้องเคยอ่านในสองพงศาวดารสองพงกษัตริย์
Brother and sister, when, when you read in Second King,
บทที่เจ็ด ตั้งแต่ข้อสามเมื่อคืนข้าพเจ้าได้อ่าน
last night I will read this scripture.
ในสองพงกษัตริย์
Two
บทที่เจ็ดข้าพเจ้า
Second King, chapter seven.
บอกพระองค์ว่า ข้าพเจ้าจะไม่ยอมแพ้กับทุกสถานการณ์เหมือนกับชายขี้ เรื้อนตรงนั้นที่เขาเป็นโรคเรื้อนอยู่สี่คนที่เขาอยู่
I have have the leper four person,
นอกเมือง ที่เขาอยู่นอกเมือง
leprosy four person.
เขาต้องอยู่ในถิ่นทุรกันดาร
They stay in the wilderness,
ไม่มีอาหารกิน
they will have food to eat,
และก็เป็นโรคเรื้อนด้วย
and leprosy.
สมัยก่อนนั้น
In the those days,
ถ้าใครเป็นโรคเรื้อน
if you have the leprosy,
จะไม่มีสิทธิ์เข้ามาในเมืองนี้เลย
cannot enter in the city.
พี่น้องคะ
Brother and sister,
เขาตัดสินใจ
you must decide it.
ถ้าอยู่นอกเมืองก็ตาย
Yeah, you in the stay outside,
จะไปในเมืองก็ตาย
stay inside, outside, you will die.
แล้วจะนั่งอยู่ทำไม
Why you stay here?
ลุกขึ้น
Let's up.
พระเจ้าบอกลุก ขึ้น
Let's come to let's up.
เดินไป
Go ahead.
เคลื่อนย้ายไม่ใช่ลุกมาจมกับปัญหา
And move. Move. Don't stay in your problem.
ไม่ใช่ จมกับปัญหาให้เรา
Don't stay in your problem.
ลุกขึ้นไปเหมือน ชาย
Let's up and go ahead.
สี่คนที่เป็นโรคเรื้อน นั้น
But the four leprosy,
เขาเข้าไปใน เมือง
they go enter in the city.
ฮาเลลูยาพระเจ้าจัดเตรียม
For the And God provide everything.
ไม่มีที่ไม่มีซีเรียเลยสักคนหนึ่ง
And no have
ไม่มีเล
uh, I say never.
ไม่มีเลย
Never.
ถ้าไม่ใช่เป็นแผนการของพระเจ้า
This is a God plan.
ที่จะช่วยพี่น้องชายสี่คนที่เป็น โรคเรื้อนนั้น
And help for leprosy for person.
ไม่มีเลยชีวิตเราเหมือนกัน
Never. And our
อย่าจมกับปัญหา
life, don't stay in your problem.
อย่าจมกับสิ่งต่าง ๆลุกขึ้น
Don't stay in your problem. Let's up.
และเดินออกไป
And stand up and go ahead.
เป็นฮีโร่ของพระเจ้าไม่ใช่เป็นฮีโร่ของมารซาตาน
You have,
ที่จะจมอยู่กับปัญหา
you are hero for God, not hero from Satan.
ให้มันหลอกเรา
Don't stay in your problem.
เดินเหมือนชายสี่คน นั้น
And go here like leprosy,
เขาเข้าไปในเมือง
and go enter to city.
ฮาเลลูยา อาหารเครื่องก็วงเต็มไปหมด
You see the food, everything.
เพราะว่าพระเจ้าจัดเตรียมข้างหน้าแล้ว
God provide everything forward.
เขาไม่รู้เลย
They never know about it.
เหมือน เราก็เช่นกัน
The same as
ถ้าเราเจอปัญหา
when you see the problem,
อย่าก้มไปกับปัญหา
you don't run, you don't stay in your problem.
ลุก ขึ้นเหมือนชายสี่คนโรคเรื้อน นั้น
You see at the four leprosy.
และเดินออกไป เดินไปรับการ
And go ahead, you receive the miracle.
อัศจรรย์ เดินเข้าไปรับพระสัญญา
Go and receive your promise of God.
ให้เราเดินไป แล้วเรารู้ว่า
You will know.
พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ฉัน
You are, you will see God is living God.
ใด พระองค์จะทำการอัศจรรย์
You will see a miracle.
ปัญหาไม่ได้มีที่จะทำให้พระองค์แก้ไม่ ได้
You know the problem cannot do
ทุกสิ่งทุกอย่าง
to the Lord.
เมื่อเราขอในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า
If you ask by the name of to the Lord,
พระเจ้าจะให้เรา
God will give you
ใน วันเวลาของพระองค์
at the right time.
แค่เข้ามาติด สนิท
And then come to the relationship with Him.
เข้ามาแสวงหาน้ำพระทัย ของพระเจ้า
Come and seek the God will.
แล้วรอการอัศจรรย์
And waiting your miracle.
แต่เราต้องทำในส่วนของเรา
And we do by yourself first.
ทำให้ดีที่สุดในส่วน ของเรา
And do the best thing by yourself the first.
เรามีหน้าที่อะไร
If you have duty,
ทำให้ดีที่สุด และส่วนที่เหลือ
you do the best thing. And then
พระเจ้าจะเป็นผู้ทำการอัศจรรย์
God will do by Himself, by His miracle.
เราไม่ใช่เป็นคนการทำอัศจรรย์
You cannot do miracle by yourself.
เหมือน ที่โมเสสนั้น
As Moses,
แค่ยกไม้เท้า
only he bring forth him in the Lord.
การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ฮาเลลูยา
And then miracle happened.
เชื่อพี่น้องลุกขึ้น
Brother and sister,
ลุกขึ้นจากปัญหา
and sisters,
แล้วบอกว่าพระองค์
and talk to the Lord.
ลูกอยู่ที่นี่
I'm here.
ลูกจะไม่ฟังเสียง
I'm not listening
ฟังปัญหาใดๆที่มันเข้ามาโจมตีเรา
any voice, any problem, and come to my life.
เพราะว่าพระสัญญาของพระองค์
You know when God promised
บอกไว้กับพระธรรมยอห์นว่า
in the John,
เราจะให้เจ้าไปเกิดผลมากมาย
I will give you fruitful multiply and multiply.
เราจะไม่ก้มกับปัญหานั้น
You don't stay in problem.
และพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์
And then God will do miracle for you.
เหมือนที่พระเจ้า ทำการอัศจรรย์กับโมเสส
As God will miracle to the Moses
เหมือนที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์กับชายโรคเรื้อนสี่คน
and to the leprosy, four person.
พี่น้องคะมันเป็นความยิ่งใหญ่มากเช้าวันนี้
It is, you see, it's so great God could bring.
ลูกขอบคุณจริงๆพระบิดาเจ้าค่ะ
We thank you, Father.
ขอบคุณพระเยซู
We thank you, Jesus.
ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ของ องค์พระผู้เป็นเจ้า
Thank you, Holy Spirit.
ที่สอนลูกและพี่น้องของเราทุกๆ
And teach us and brother and sister this morning.
คน ที่จะไม่ยอมก้มหัวให้กับปัญหา
We not stay
ที่จะไม่ยอมก้มหัวให้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
in the problem and anything happen in our life.
ที่เราจะมองไปที่การอัศจรรย์
I will look and focus,
พระองค์ทำการอัศจรรย์กับ ผู้คนในพระคัมภีร์แล้ว
focus and miracle.
พระองค์ ก็สัญญา
And the people in the Bible,
จะทำการอัศจรรย์กับพี่น้องของข้าพระองค์ทุกๆคน
God will make miracle for
ในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ
brethren this morning.
ลูกขออธิษฐานณ ที่แห่งนี้
I will pray
ลูกขอการอัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นที่
to
นี่
let a miracle happen here.
เกิดขึ้นที่นี่ ที่ อี ที โอ Miracle Center
At E T O Miracle Center.
การอัศจรรย์จะเกิดขึ้น
Miracles,
พระองค์เราจะเกิด
uh, miracle will happen.
ขึ้นเกิดขึ้นกับพี่ น้องทุกๆคนที่นี่
A miracle will happen to brother and sister this morning.
เราจะ ไม่จมกับปัญหา
We don't stay in the problem.
เราจะลุกขึ้นไป
We will stand up and go ahead.
เราอยู่ก็ตายไปก็ตายแต่เรารู้ว่าพระสัญญาของพระองค์
But we know for the side of
จะไม่ให้ เราตายจะมีแต่การอัศจรรย์
God will give
ฮาเลลูยา
miracle for us.
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
พระ
ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้า
Thank you the Lord. Thank you the Lord.
ในนามพระเยซู
In Jesus' mighty name.
เอเม น
Amen.